พี่หนุ่มอยากจะขอรบกวนเพื่อนๆนะครับอยากจะขอรบกวนเพื่อนๆนะครับใครที่ดูอยู่แล้วมีโทรศัพท์อยู่2เครื่อง คือพี่หนุ่มเมื่อกี้ พี่หนุ่มก็พยายามจะลองโทรศัพท์ของพี่หนุ่มอีกเครื่องนึงซึ่งพี่หนุ่มก็รู้ดีอยู่ว่าเสียงมันไม่ค่อยดีเรื่องการระบบรับเสียงพี่หนุ่มเอาไว้ใช้เป็นโทรศัพท์เอาไว้ถ่ายรูปถ่ายอะไรเฉยๆทีนี้พี่หนุ่มก็ต้องมาไลฟ์อยู่ในเครื่องหลักพี่หนุ่มอยากให้เพื่อนๆดูนิดหนึ่งจอดขาวแดงนะครับ จอดขาวแดงนะครับจอดขาวแดงนะครับแล้วก็หลายคันด้วยเมื่อกี้จอดหลายคันแต่ตอนนี้ก็เริ่มทยอยไปแล้ว พี่หนุ่มจะรบกวนเพื่อนๆอย่างนี้ครับพี่หนุ่มจะรบกวนเพื่อนๆอย่างนี้ใครมีโทรศัพท์ที่สามารถโทรได้อีกเครื่องหนึ่งนะ รบกวนโทรให้พี่หนุ่มหน่อยครับ พี่หนุ่มบอกเบอร์ให้นะพี่หนุ่มจะให้เพื่อนๆโทรไปหาสถานีตำรวจสภ.เมืองนครนายก เบอร์ 037 311 285ใครอาสาสมัครโทรให้พี่หนุ่มหน่อย นะครับ เบอร์ 037 311 285เพราะพี่หนุ่มใช้เครื่องของพี่หนุ่มไลฟ์อยู่ โทรเข้าไปหาโรงพักนะครับบอกว่า มีรถจอด ในที่ห้ามจอดขาวแดง อยู่หน้า สำนักงานที่ดินจังหวัดนครนายก พี่หนุ่มจะรอดูอยู่ ว่าตำรวจ จะมาเขียนใบสั่งหรือว่าอะไรไหม จะให้เพื่อนๆรบกวนครับใครที่มีโทรศัพท์โทรไปให้หน่อย โรงพักเมือง นครนายก 037 311 285ถูกครับ ถูกครับคุณโนเนม กดโทรไปให้หน่อยบอกว่ารบกวนเจ้าหน้าที่ตำรวจ ออกมาดูรถที่จอดในที่ห้ามจอด ขาวแดงหน้าสำนักงานที่ดิน นะครับ หน้า สำนักงานที่ดิน ซอยตรงข้ามกับโรงพักเนี่ย ขับมาแล้วก็จอด เห็นนะขาวแดงนะ ขาวแดงโทรให้หน่อย ใครก็ได้โทรให้หน่อยบอกว่า นะ ขับเข้ามามีช่องนิดนึง มึงก็เข้าไปจอดกันนะทั้งที่ฝั่งเนี้ยขาวดำ ฝั่งนู้นขาวแดง โทรไปหาโรงพักเมืองให้หน่อย บอกว่าพี่หนุ่มรออยู่ ให้ออกมาถูกครับวินัยจำพร 037 311 285บอกว่าคุณหนุ่มรอดูอยู่ว่าจะออกมาเขียนใบสั่งกันไหม นั่งจอดกันหน้าด้านๆอย่างเงี้ยอยู่ตรงเนี้ย สำนักงานที่ดิน อยู่ตรง ธนาคาร ออมสิน บอกว่าพี่หนุ่มรอดูอยู่ โทรให้หน่อย ช่องนิดนึงก็ขยับกันเพื่อจะให้จอดได้ขาวแดง แม่งไม่มีระเบียบเรียบร้อยกันแล้ว คุณประยง กูจะอะไรมากมายกูนี่แหละครับกูอะไรมากมายอยู่ครับ คุณประยงจ๊ะ ประยงจ๊ะ มึงจะอะไรมากมายวะกูมากมายอยู่ครับ กูพลเมืองดีครับ กูเห็นอะไรที่มันไม่ถูก กูก็ต้อง ให้ปฏิบัติตามกฎหมายครับ มึงไม่ปฏิบัติตามกฎหมายกูก็ไม่ว่านะครับมึงประยงจ๋า แต่มึงไม่สมควรสนับสนุนคนที่เขาทำผิดกฎระเบียบนะเว้ย บ้านมึงจะชิบหายก็เพราะมีคนอย่างพวกมึงนี่แหละ อ่ะพี่หนุ่มรออยู่ใครก็ได้โทรให้หน่อย 037311285 บอกว่าพี่หนุ่มรอดูอยู่นะมึงจะออกกันมาไหม ตำรวจจะออกมาเขียนใบสั่งไหม จอดกันชิบหายไว้ปวง เขาให้จอดอยู่ข้างเดียวมึงก็จอดกันสองข้าง พี่หนุ่มจะนั่งรอดูอยู่ในรถเนี่ย ดูซิว่าตำรวจจะออกมาเขียนใบสั่งไหม ไม่ใช่หน้าเทศบาลครับ น่าจะเป็นสำนักงานที่ดินครับ ใกล้ๆกับโรงเรียนใกล้ๆกับโรงเรียนอนุบาลปฐมวัย สี่แยกออมสินนะครับสี่แยกออมสิน กรมที่ดินกรมที่ดินถูกโจ้กรมที่ดิน โทรหาตำรวจสภอ.เมืองให้หน่อยดิ ว่าพี่หนุ่มรออยู่ให้มาเขียนใบสั่ง ตรงออมสินตรงออมสิน เมืองนครนายกแม่งวุ่นวาย เทศบาลก็ไม่ทำงานอะไรเลย037 311 285หรือโจ้โทรให้หน่อย จะรอดูดิว่าจะออกมาเขียนใบสั่งไหม ไอติมไม่กิน รอดูอยู่นะ ไอ้พวก อวตารทั้งหลายนะบอกตรงๆเลยนะกูไม่อยากจะด่ามึงมึงจะเข้ามา IO กูมึงจะเข้ามาด่ากูแอบด่ากูสปอยกู ถ้ามึงไม่แน่ใจ แม้กระทั่งหนังหน้าของมึงเองนะ มึงไม่ต้องมาเสือกกับกู ชื่อก็ไม่ชัดนามสกุลก็ไม่มี หนังหน้าก็ไม่โชว์หน้ามึงเป็นส้นตีนนึงไงไม่กล้าโชว์อ่ะ กูเนี่ยหน้าอย่างนี้ ถ้ามึงหน้าไม่อายหนังหน้ายังไม่กล้าโชว์อย่ามาเสอะกับกู ไอ้พวกอวตารทั้งหลาย กูทุเรศ และไอ้พวกที่สนับสนุนให้แม่งมีการโกงกินภาษีประชาชนนะสนับสนุนให้มีการทุจริตคอร์รัปชันนะพวกมึงคือไอ้พวกหน้าส้นตีน มือไม่พายอย่าเอาตีนลาน้ำ มึงต้องเอาหน้ามาถูถนน กูจะว่าไม่ด่านะไอ้พวกปากหมา ไอ้พวกอวตารแม้กระทั่งหนังหน้าตัวเองยังไม่กล้าโชว์เนี่ย ว่าจะไม่เดือดแล้วนะ คือเครื่องพี่หนุ่มมันใช้อยู่นี่ไงพี่หนุ่มเลยโทรไม่ได้เนี่ย มายัง โทรติดไหมโจ้ ใครรู้เบอร์สปอ.เมืองนครนายก โทรให้หน่อยครับ หนุ่มจะรอดูดิว่า ตำรวจ ปฏิบัติหน้าที่กันตอนไหน มาแล้ว จับ จับครับ จับ
ผมเห็นแล้วครับ
จับครับพี่
ผมเห็นแล้วครับ
จับครับ
ผมเห็นแล้วครับ
เห็นแล้วยังไง
ก็ผมจะมาดำเนินการไงครับผม
เชิญครับ
เดี๋ยวผมทำของผมเองครับไม่ต้องอันนี้ครับ
เชิญเชิญ
เดี๋ยวผมทำของผมเองครับ
ถ้าไม่โทรก็ไม่ออกมาหรอก
เดี๋ยวผมทำของผมเองครับ
เชิญครับจะไม่ไปยุ่งด้วย
สวัสดีครับ FC
จะไม่ยุ่งอะไรเชิญครับ
อันนี้ประชาสัมพันธ์นะครับประชาสัมพันธ์ด้วยว่า วินัยของตัวเองด้วยนะครับนะฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับนะเพราะว่าบางทีตำรวจจราจรก็
วินัย ใช่มันขึ้นอยู่กับวินัยของคนขับรถ
อำนวยความสะดวกด้านการจราจรบางที่ที่รถติดอะไรเงี้ยพี่นะครับนะต้องเข้าใจผมก่อนนะครับนะ
เข้าใจเข้าใจ และอย่างพี่หนุ่มทำนี่ถูกต้องไหม
โอเคครับฝากประชาสัมพันธ์ด้วยครับผม
พบเห็น การกระทำผิดนี่โทรแจ้งตำรวจได้นะ
ฝาก ประชาสัมพันธ์ได้ครับ
เชิญครับ มันเยอะครับมันเยอะ มันเยอะ
มันก็ต้องเกี่ยวกับวินัยส่วนตัวด้วยครับพี่บางที
ถูกครับวินัยส่วนตัว
จอดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บด้วยอะไร
นู้นอีก3 คัน หน้าออมสินก็มี จอดขึ้นไปบนฟุตบาทเลยนู่น
เดี๋ยวจะรอมาครับ
เมื่อกี้ก็ขับผ่านไปคันนึงเห็นเฉยๆเลยนะ
ไม่เป็นไรครับพี่เพราะว่าบางที
เมื่อกี้ขับผ่านไปเฉยๆเลยนะ
เขาต้องไปอำนวยความสะดวกตอนรถติดด้วยครับพี่ต้อง
ครับครับครับเชิญครับ
บางทีรถติดเดี๋ยวชาวบ้านก็แจ้งอีก
เชิญเชิญ
นะโอเคนะพี่นะ
เชิญเขียนอันนี้ใบสั่งรุ่นใหม่ถูกต้องนะ
อ๋อถูกต้องอยู่แล้วครับพี่เขาไม่เอาไปสั่งที่ไม่ถูกต้องมาเขียนหรอกครับ
ถูกต้องนะ ถูกครับดีครับ มันต้องอย่างนี้ครับสถานีตำรวจมันต้องอย่างนี้ครับเพราะซอยอยู่ตรงกันข้ามเอง สถานีตำรวจซอยอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เองนะครับไม่ได้อยู่ไกล ไม่ได้อยู่ไกลเลย
ตัวนี้นะพี่ นะครับแต่ห้ามจอดฝาแดงครับ เข้าไปได้นะครับแต่ห้ามจอดฝาแดง เมื่อผมขอทราบเวลาหน่อยณตอนนี้เนี่ย เมื่อ 6:45ขอทราบเวลานะ ฝนจะตกหรือเปล่า
อบอ้าวเหมือนฝนจะตก
ใช่พี่แกสั่งผมละลายเนี่ย
เงินจะได้เข้าหลวง เงินจะได้เข้าหลวงอย่างถูกต้อง เสร็จแล้วรบกวนขี่วนดูสักรอบนะครับพี่หนุ่มว่ามีเยอะ
อ๋อครับผมครับผมขอบคุณครับ
จริงๆมันก็สมควรจะต้องล็อกล้ออ่ะแต่เขาอาจจะไม่ได้มีเครื่องมือนะก็ไม่เป็นไรก็ใบสั่งก็เขียนไว้ <coughs> จะไปจ่ายหรือจะไม่จ่ายก็ไม่ว่ากัน คือขอขอบคุณ คนที่ ช่วยพี่หนุ่มดำเนินการนะครับ ที่โทรไปที่สภ.เมืองให้พี่หนุ่มก็ขอขอบพระคุณมากเพราะว่าโทรศัพท์มันใช้อยู่ ว่ากัน จะ ไม่หนังหน้า พี่หนุ่มก็ไม่ว่ากันถ้าคุณอับอาย ไม่กล้า ไม่ว่ากัน แต่อย่าสะเอะมากวน พอเข้าใจ บางคนด้วยเหตุผล ทางการทำธุรกิจด้วยเหตุผล ทางครอบครัวที่ไม่สามารถเปิดเผยหน้าตาได้ พี่หนุ่มก็ไม่ว่ากันแต่ขอร้องอย่ามากวนส้นตีน แค่นี้นะครับเราปฏิบัติหน้าที่ของเราแล้วต่อไปก็เป็นเจ้าหน้า